จึงถูกเจ้าที่ตำรวจและเจ้าที่ฝ่ายปกครองทหารแล้วก็ทางปปส.ที่ทำงานร่วมกันณจุดตรวจดังกล่าว นะครับตรวจค้นพบยาเสพติดเป็นยาบ้า จำนวน500,000 เม็ดนะครับโดยมีรถยนต์จำนวน2 คัน นะครับพร้อมผู้ต้องหา4 คน จากการสอบสวนขยายผลและปรากฏว่า ผู้กระทำผิดในคดีดังกล่าวนี้นะครับมีการสั่งการอย่างเป็นระบบนะครับ โดยมีผู้สั่งการอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเชียงดาว นะครับตามแนวชายแดนนะครับ สั่งการให้ผู้ต้องหา4 คนไปรับของนะเพื่อนำไปส่งต่อในพื้นที่ตอนในกรุงเทพมหานครโดยมี นายทุนผู้สั่งการอยู่ในกรุงเทพมหานคร นะครับจึงได้ทำการ สอบสวนแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาทั้ง4 คนแล้วก็ขออำนาจศาลออกหมายจับเพิ่มคนสั่งการอีก1 คนพร้อมทั้งมาทำการตรวจยึดทรัพย์สิน ซึ่งมีบ้านและรถยนต์จำนวน2 คัน นะครับแล้วก็จะดำเนินการสอบสวนขยายผลดำเนินการต่อไป จากการสอบสวนคดีดังกล่าวนี้ปรากฏว่าได้มีการเชื่อมโยงกับการกระทำผิดในคดียาเสพติด นะครับยาไอซ์500 กิโลกรัมที่เราจับกุมผู้ต้องหา9 คนและยึดทรัพย์ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็ยาเสพติดอีก5 ล้านกว่าเม็ดที่สภ.นาหวายที่เจ้าที่ทหารนะครับได้ดำเนินการจับกุมแล้วก็มีการปะทะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ นะครับ ตำรวจภูธรภาค 5และ หน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้องเราจะร่วมกันในการทำงานเพื่อสกัดกั้น การลักลอบขนยาเสพติดเข้าสู่ที่ตอนในพื้นที่ของเราอย่างเด็ดขาดพร้อมทั้งจัดการสอบสวนขยายผล ผู้เกี่ยวข้องในกระบวนการ นะครับพร้อมทั้งยึดทรัพย์นะครับอย่างถึงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนว่าแม้ว่าในปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อ โรคนะครับเชื้อไวรัสนะครับโควิด -19 รวมทั้งปัญหาหมอกควันในที่ภาคเหนือของเราแต่เจ้าที่ของเราที่ทำงานในการป้องกันปราบปรามยาเสพติดเราก็มีการทำงานอย่าง แข่งขันตลอดและต่อเนื่องต่อไปนะครับ เชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ภาค 5พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ตามนโยบายนะของรัฐบาลแล้วของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ที่ส่งสารผ่านมาทั้งทางหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ในเรื่องของการลด demand และลด supply side นะครับ supply side ก็คือ เป็นการที่จะ ขนคนที่จะเข้ามาขนของที่จะเข้ามาใน